ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่หน้างานของพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างกันอีกแล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับก็ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านโฟมนะครับแต่บ้านหลังนี้ออกแบบ พร้อมก่อสร้างโดยพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนั่นเองนะครับเห็นความ เลิศหรูอลังการไหมครับนี่คือผนังที่ทีมงานของพี่โหน่งนะครับหลังก่อสร้างเสร็จก็ติดตั้ง ปูกระเบื้องด้านหน้านะครับแล้วอิฐที่ใช้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะครับลองไปดูนะครับนี่คือทีมงานของพี่โหน่งนะครับติดกระเบื้องได้อย่างสวยงามกริบๆเลยนะครับแล้วก็ข้างบนที่เห็นนั้น ก็จะมีการทำระบบกันซึมนะครับแล้วก็ปรับพื้นให้ slope แกก็มีการจับปูนเสร็จแล้วนะครับและนี่ก็โฉมหน้าทีมงานของพี่โหน่งแต่ละคนนะครับที่ ทำงานนะครับเขาเรียกว่าคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้าง ด้านหน้านี้นะครับก็จะเหนื่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าถนนนั้น ต่ำกว่าพื้นบ้านเยอะนะครับซึ่งอนาคตอาจจะเท slope ที่ขึ้น <laughs> ก็จะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เหลือบากว่าแรงที่ทีมงานของ พี่โหน่งหรือคุยแบบโหน่งจะทำได้นะครับ นี่ไปดูข้างหลังนะครับนี่ครับแน่นอนนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างแน่นอนนะครับนี่ครับโลโก้นี้ของแท้ คุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างมาตรฐานต้องมาก่อนนะครับนี่คือทีมงานนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมผูกเหล็กกันนะครับ แล้วก็เตรียมเท คอนกรีตนะครับส่วนพื้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเห็นผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการลงเสาเข็มปูพรมนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเทคอนกรีตนี่นี่มาชมนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่า อ่าเดี๋ยวไปอยู่บน YouTube ทักทายคนทักทายคนที่บ้านหน่อยนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายคนที่อยู่เพื่อนบ้านเราที่ต่างประเทศหน่อย อ่าเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ให้พี่นง <laughs> นะครับอ่าทักทายทักทายนะครับนี่นี่นี่คือทีมงานของพี่นงนะครับทีมงานทุกคนเอ่อตั้งใจทำงานฝีมือเยี่ยมทุกคนเลยนะครับเป็นก็เรียกทีมงานจากเพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับแต่ทีมของพี่นงนี้ทำงานกริบทุกคนเลยนะครับ
พี่น้องอ่ะ
นี่อันนี้ตัวตัวเล็กแต่แรงดีมากนะครับ นี่ตัวเล็กก็จริงนะครับแต่พลังช้างอ่านะครับแล้วก็นี่ข้างในนะครับก็ที่นี่เตรียมอยู่นะครับก็เป็นการอันนี้ก็ใช้ตัว ปูนฉาบผิวบางนะครับที่ที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็อันนู้นก็จะเป็นตัวอะคริลิกที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็ ระบบกันซึมนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะทำระบบกันซึมกัน ข้างบนนี้นะครับจะทำกันเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นติดตามกันนะครับวันนี้ก็พามาดูผลงานของพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างเห็นไหมครับนอกจากที่เขาทำเรียบเรียบกริบๆแล้วนะครับดูพื้นคอนกรีตที่แกเทดิครับ โอ้ละเอียด ยิบเลยนะครับเนียนด้านใต้นะครับนี่คือเขาเรียกว่าไม้แบบแล้วก็คอนกรีตที่เทนั้นนะครับแกะแบบออกมาเนี่ยครับสวยกริบเลยนะครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้นี่คือกระเบื้องนะครับงานกริบๆของทีมพี่โหน่งนะครับที่เราบอกว่าคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างเพราะแกต้องคุยอย่างละเอียดนะครับนี่วงกบประตูก็เป็นบานใหญ่นะครับแล้วก็ skim นะครับผนังทั้งหมดเนี่ยของพี่โหน่งนะครับก็จะมีการ ขัดนะครับขัดเขาเรียกว่า ขัดเม็ดทรายที่บนผิวผนังปูนก่อนนะครับแล้วถึงจะ ลง skim coat แล้วถึงจะทาสีรองพื้นนะครับทั้งหมดแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นฝ้าบ้านหลังนี้ก็จะเป็น ก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลังนะครับวันนี้ช่างรู้คู่บ้านพาท่านมาชมกันอยู่ที่นี่ติดตามนะครับเดี๋ยวการทำระบบกันซึมเทคอนกรีตดาดฟ้าข้างบนนะครับเราก็จะมาทำคลิปให้ท่านติดตามกันทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับขอบคุณทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างกันนะครับใครเป็นข้างหน้าข้างหลังยังไงก็ติดตามกันดูนะครับ